สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้มาพบกับKruNokในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ มาตรฐานตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สามทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ ข้อความ เรื่องสั้นๆ และบทร้อยกรอง ง่ายๆ ได้ถูกต้องคล่องแคล่ว ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สามทับสอง อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน กิจกรรมพัฒนาความรู้ เรื่องสระไทยใช้ประสมคำ สระเดี่ยว สระเดี่ยวคือสระที่เปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงเดียวไม่มีเสียงอื่นประสม มี สิบแปด ตัวประกอบด้วยดังนี้นะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ ต่อไปเป็นสระประสมนะคะ สระประสมคือสระที่เสียงสระเดี่ยวสองตัวประสมกันมีหกตัวประกอบไปด้วยดังนี้นะคะ สระอัว ประกอบด้วยสระอุกับสระอะประสมกัน สระอัว ประกอบด้วยสระอูกับสระอาประสมกัน สระเอีย ประกอบด้วยสระอิกับสระอะประสมกัน สระเอีย ประกอบด้วยสระอีกับสระอาประสมกัน สระเอือ ประกอบด้วยสระอือกับสระอะประสมกัน สระเอือ ประกอบด้วยสระอือและสระอาประสมกัน สระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย ไปดูกันนะคะ สระอำ ออกเสียงเหมือนมีมอม้าเป็นตัวสะกด สระไอไม้ม้วน ออกเสียงเหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกด สระไอไม้มลาย ออกเสียงเหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกด สระเอา ออกเสียงเหมือนมีวอแหวนเป็นตัวสะกด กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ให้นักเรียนฝึกอ่านจนคล่องแคล่ว ให้นักเรียนเปิดหนังสือในเล่มหลักภาษาของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ แล้วให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ